สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองนะครับคลิปนี้ผมพามาชมกระบะอีกแล้วนะครับสำหรับกระบะใครสายกระบะหรือว่าจะเป็นรีโว่นาวาร่าเรามีหมดนะครับนี่คันนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ จี นะครับปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นราคาเอาไปแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับถือว่าผ่อนสบายๆนะครับเครดิตดีเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจรายละเอียดคันนี้นะครับโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หรือใครอยากดูรายละเอียดคันนี้ละเอียดละเอียดนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวผมพามาชมกัน มาเรามาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าได้เป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับไฟ daylight มีมาให้ครบๆนะครับดูสภาพริ้วรอยแทบไม่มีนะครับสำหรับคันนี้ถือว่าทำการปรับสภาพแล้วนะคันนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาแล้วนะครับคันนี้จะได้เป็นโฉมหน้าหล่อแล้วสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยสีขาวมุกด้วยถือว่าคุ้มเลยนะครับคันนี้นี่เรามาดูที่ล้อแม็กกันนะครับล้อแม็กคันนี้ได้ล้อแม็กเป็นขอบสิบ ดูให้นะครับเดี๋ยวผมดูให้นี่ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับขอบสิบเจ็ดล้อแม็กอัลลอยนะครับยางปียี่สิบสองเลยยางโยโกถือว่ายางยี่ห้อดีนะครับยี่ห้อดีเอาไปใช้งานอีกคุ้มๆนะครับดูสภาพซุ้มลงซุ้มล้อนะครับสวยงามนะครับสวยงามซุ้มโช้คไม่มีการแตกหักนะครับโช้คหน้าไม่มีการรั่วซึมแน่นอน โดยรวมถือว่าดีเลยสำหรับคันนี้เข้าตรงข้อต่อนะครับแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนี่ เอาไปใช้งานอีกยาวๆห้าปีสิบปีไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับรีโว่ผมบอกเลยใช้งานทนมากและเป็นรุ่นที่ราคาไม่ตกนะครับนี่ไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างแล้วด้านบนเป็นโครเมียมนะครับด้านบนเป็นโครเมียมตัวท็อปนะมือเปิดได้เป็นแบบโครเมียมด้วยตัวท็อปกระจกคันนี้จะเป็นกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับ Toyota Auto Alarm นะครับถือว่า คุ้มถือว่าคุ้มนะครับมาดูภายในกันภายในได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับสำหรับตัว สองจุดสี่ จี นะครับตัวท็อปเลยนี่ ดูสภาพเบาะหนังตึงๆแบบนี้เลย เบาะหนังตึงๆเดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์นะฮะถือว่าเป็นเสน่ห์เบาะนั่งสบายมากครับ เบาะนั่งสบายมากสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวกุญแจสตาร์ทให้ดูคันนี้ คันนี้เลขไมล์แท้นะครับไมล์แค่หนึ่งแสนสามหมื่นเท่านั้นนะครับ นี่เลขไมล์แท้นะครับไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นเท่านั้นดูหน้าจอถือว่าโห คุ้มจัดๆนะครับคุ้มจัดๆดู โดยรวมถือว่าดีเลย นี่แอร์ได้เป็นแอร์แบบออโต้แล้วด้วยสามารถปรับออโต้อุณหภูมิได้หมดนะครับ หรือว่าจะกดแบบออโต้นี่มันก็จะเร่งถ้าตารถมาใหม่ๆมันก็จะเร่งพัดลมให้นะครับนี่ ถือว่าคุ้มเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับรีโวผมบอกเลยเกียร์ออโต้นี่ขับสบายมากโหมด eco โหมด power อะไรมีมาหมดเบรกมือ manual นะครับที่เก็บเศษตรงเศษตังนี้ได้หมดวางแก้วนมก็น้ำ power outlet มีมาให้ถึงสองอันเลยนะครับสาย ยู เอส บี สาย เอ ยู เอ็กซ์ อะไรมีมาให้ครบๆนะครับครบคันนะครับเรามาดูกล้องถอยกัน คันนี้โอ้โหกล้องถอยชัดเจนนะครับถือว่า เฟี้ยวเลยสำหรับคันนี้เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมากกล้องชัดๆแบบนี้หน้าจอก็ถือว่าไม่เล็กเกินไปนะไม่เล็กเกินไปพวงมาลัย multifunction cruise control มีมาแล้วครบๆนะครับนี่ลำโพงด้านข้างมีมาให้กระจกเป็นแบบเปิดพับไฟฟ้าแล้วนะครับออโต้บานคนขับนะครับนี่สามารถเปิดพับแบบไฟฟ้าได้นะครับ คุ้มมากนะครับ คุ้มมากสภาพเบาะนะครับ โดยรวมดีเลย เอาไปใช้งานอีกคุ้มๆเลย นี่เอกสารเอกสารรถนะผมบอกเลยภาษีพรบต่อให้นะครับ ไม่ต้องห่วง เอกสารรถอยู่ครบนะภาษีพรบต่อให้ฟรีเลย ด้านในนะครับ มีแอร์ด้านในมาให้ด้วย สามารถเก็บความเย็นได้เหมือนกันสำหรับตัวท็อป ถือว่าคุ้มมากด้านหลังนะครับกระจกด้านบนด้านบนนะครับ สภาพหลังโครงหลังคาคันนี้ทำการปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับ ดีเลย สภาพดีเลยนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอน ก่อนลูกค้ารับรถนะผมบอกเลยดูแลให้อีกทีนึง ปรับสภาพให้อีกทีนึงตรงไหนมีตำหนินะครับ ผมดูแลให้หมดนะไฟแบบว่าไฟไม่ตรงไม่ติดตรงไหนอะไรผมจัดการให้หมดนะครับไม่ต้องห่วง นี่ ไม่ต้องห่วงแอร์แบ็กก็มีมาให้ครบๆนะครับแอร์แบ็กมีมาให้ครบๆมาเรามาดูด้านหลังกันไหมใครอยากดูด้านหลังกันบ้างเรามา ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลัง โครงสร้างตัวรถกันก่อนนะครับ โครงสร้างตัวรถถือว่าไม่มีการชนมาแน่นอน รับประกันเลย จะสอบพบเจอนะยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ สภาพหัวนงหัวน็อตไม่มีการขันแบบนี้เลยนี่ ให้ดูเลย ให้ดูได้แบบนี้เลยที่ที่ไหนไม่มีให้ดูนะครับ แต่ผมบอกเลยที่นี่มีให้ดู เม็ดอาร์คคมๆชัดเจนแบบนี้นะครับ ต้องจัดแล้วนะครับ รับประกันแบบนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ ที่ไหนไม่มีแต่ที่นี่มีนะ ผมบอกเลยรถสภาพแรกเข้าเราก็มารีวิวให้ดูก่อนเลยแอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วสภาพเบาะหนังตึงๆแบบนี้เลยนะฮะไม่มีการขาดไม่มีการหย่อนนะครับ ไม่มีการแบบใช้งานมาหนักๆเลย ผมบอกเลยยางอารมณ์ยางอะไหล่มีมาให้ครบๆนะสำหรับคันนี้เรามาดูดีกว่า นี่สภาพโอ้โหถือว่าสวยเลย ดอกยางแบบเต็มๆเลยเอาไปพร้อมใช้งานไฟหลังนะครับ ไฟหลังโดยรวมดีเลยไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีการเหลืองแบบนี้นะฮะไม่มีไม่มีเหลืองนะครับตาโตโยต้าอยู่ครบนะครับตาโตโยต้ารีโวตัว G มีมาให้ครบๆบันไดท้ายเรามีมาให้ครบๆแล้วเรามาดูช่วงล่างกันนะครับ นี่ช่วงล่างหูบอกเลยดำๆแบบนี้เลย ดำๆแบบนี้เลยต้องย้ำก่อนเพราะก่อนปรับก่อนลูกค้ารับรถผมดูแลให้อีกทีหนึ่ง จะล้างขัดสีถ่ายน้ำมุงน้ำมันเครื่องให้หมดนะครับยางอะไหล่มีมาให้ครบๆเรา checklist ให้อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ถือว่าคุ้มมากนะครับคุ้มมากดูแลนะครับ ดูแลให้ดุจญาติมิตรเลยนี่คัสทรงคัสซีนะครับผมบอกเลยไม่มีเว้าไม่มีการเว้าคัสซีมาแน่นอน คัสซีแท้เดิมนะครับโครงสร้างเดิมหมดบันไดข้างมีมาให้ครบๆนะครับใครอยากดูห้องเครื่องคันนี้หรือเปล่าใครอยากดูห้องเครื่องคันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจัดให้สำหรับคันนี้นะฮะมา มาครับเรามาดูห้องเครื่องกันสภาพห้องเครื่องโอ้โหผมบอกเลยสวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันปี สองพันสิบแปด นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับนี่ ระบบเบรก เอ บี เอส นะมีมาให้ครบๆนะ สภาพคันนี้บอกเลยทำการปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว พร้อมขายนะครับสำหรับคันนี้มีคนมาดูเยอะมาก มีคนมาดูเยอะมากและมีคนจ้องเยอะมากเลยนะครับผมบอกเลยช้าหมดอดดูห้องเครื่องก็รู้แล้วนะเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีซึมน้องๆสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับ คานด้านหน้านะครับคานด้านหน้านะครับตัว R ก็มีไม้ครบๆไม่มีคดไม่มีงอนะครับคานตรงๆแบบนี้เลยด้านนี้ก็จะเป็นตัว L นะครับด้าน L ก็จะเป็นด้านซ้ายด้าน R ก็จะเป็นด้านขวานะครับนี่คานด้านขวาแก้มด้านขวานะครับโอ้โหรูคมๆแบบนี้ไม่มีการชนมาแน่นอนเราไม่รับนะครับผมบอกเลยไม่รับรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกลับสีหรือกอไม้นะครับ ต้องย้ำก่อนเลยไม่ยะไม่รับนะครับนี่สภาพ แผ่นเพจนะครับตรงเครื่องตรงเล่มนะครับตรวจสอบได้นะครับดูโอ้โหถือว่าคุ้มจัดๆนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ๆคานนี่สวยเดิมแบบนี้เลยแก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับรูดู นี่ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับสายฟงสายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยแท้เดิมจากโรงงานนะครับเราดูแลให้หมดทุกจุดนะครับผมบอกเลยมีทีมช่างมากกว่า ประสบการณ์มากกว่าสิบปีนะครับมีฝ่ายจัดซื้อมากกว่ายี่สิบปีนะรับซื้อรถเข้ามานะครับผมบอกเลยดูทุกจุดนะครับดูทุกรูขุมขนเลยราคาบางท่านอาจจะว่าสูงนะครับแต่ผมบอกเลยพี่เอาไปใช้ ไปใช้อีกยาวๆแน่นอนพี่เลือกซื้อรถมือสองนะครับพี่ต้องดูดีๆนะครับพี่ต้องดูดีๆให้ดูแบบโครงสร้างตัวรถได้แบบนี้ไหมผมบอกเลยที่อื่นอาจจะราคาถูกนะแต่โครงสร้างตัวรถนะไม่ได้ดีแบบนี้เลยนะฮะผมบอกเลยคุ้มๆนะแผ่นกันความร้อนด้านบนนะครับรอยเม็ดอาร์คด้านบนอยู่ครบๆนะครับตาคำเตือนมีมาให้ครบๆนะครับฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับดูเสียง ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับไม่มีการถอดไปพ่นสีไปทำสีหรือว่าชนหนักมาแน่นอนนะฮะผมบอกเลยรับประกันมีวารันตีหลังการขายเอาบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไปด้วยหนึ่งปีแถมให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแถมให้ ไม่ว่าจะรถพี่น้ำมันหมดยางตรงยางแตกรถเสียอะไรโทรรถสไลด์ฟรีนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่บนเขาบนดอยหรือว่าอยู่ใต้เหนือใต้ออกตกไปได้หมดนะครับไปได้หมดบริการช่วยเหลือฉุกเฉินโทรมาเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราให้ไปเลยคุ้มๆนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมบอกเลยก็สามารถออกได้นะมีบริการพี่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะครับมีพี่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้พี่รออยู่ที่บ้านอย่างเดียวรออยู่ที่บ้านอย่างเดียวรอรับรถกลับบ้านอย่างเดียวผลอนุมัติมานะครับพี่ไม่สะดวกรับรถพี่ผมส่งรถสไลด์ให้เอาไปเลยแบบคุ้มๆนะครับผมบอกเลยต่างจังหวัดนะมีคนมาออกเยอะมากออกที่นี่นะครับที่ต่างจังหวัดบางทีเขาก็ไม่ถูกใจนะครับลองมาดูรถที่นี่ก่อนให้เราเป็นทางเลือกก่อนนะครับให้เรามองเราเป็นทางเลือกก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ